ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะครับ
ไปถ่ายรูปแล้ว
แม่งโคตรเมื่อยเลย
ดูสภาพครับดูสภาพครับ
เตียนเตียนเออเตียนซูม
ดึง
และอีกสามกิโลสองกิโล
ถึงถึงถึงที่ไหนครับผม
ที่พักอ่ะ
อ๋อเหรอครับ
คือปนุตอนนี้สภาพหมดเลยนะครับ
ดูครับรองเท้าอยู่นี่ครับ
สภาพแต่ละคนหมด
ตอนนี้รู้สึกยังไงคะ
เหนื่อยเหนื่อยครับ ไม่เหนื่อยธรรมดา
ขอสามคำค่ะ เหนื่อยมาก
ชิวชิวชิว ทุยทุยทุย
ๆขอสามคำค่ะ
ทรมาน ทรมาน
สามคำค่ะ มันจุงเบย ขอสามคำค่ะ มีอีกไหม เมี่ยว เมี่ยวเมี่ยว ไม่ไหวแล้ว
จุ แล้วตักล่ะตักตักสาม
โว้ยโว้ย
สู้เว้ย
ลูกหา
แล้วลูกหาบนะคะ ขอสามคำค่ะ
ว่างลงเลย
คือบอกแบบหมดสภาพ
หมดสภาพค่ะ ดูสภาพจริงๆนะคะหมดสภาพจริงๆค่ะ ดูการใส่เกียร์ของ
เขาว่าเขากลับบ้าน มาเยี่ยมบ้าน
เออเขาละเขาละ
ดูดูการใส่เกียร์ของลูกค้านะคะ เอาเอาตอนใส่เกียร์เนี่ยดูการใส่เกียร์ของลูกค้านะคะ
ใส่เกียร์อีกก็ได้
เอาอีกนะคะ
เฟื่องที่รู้อีกได้ไหมละเต็มเลย
เต็มก้อนหิน
อ่ะ